สวัสดีครับพบกับ วี มิตซูแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วีพามาดูนี่เลยครับมิตซูบิชิ Triton สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับคันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นสีขาวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ วี นะครับจัดแคมเปญนะครับออกรถนะครับเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ได้ชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถออกได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยาก ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจนะครับทักหาที่เพจ วี มิตซูได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วีขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย